ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม The Moon แล้ววันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Silent Hill Revelation 3D เปิดเรื่องมาที่ชารอนที่กลับมาจาก Silent Hill ตอนนี้ชารอนเปลี่ยนชื่อเป็นเฮเธอร์แล้ว เธอฝันว่าตัวเองเนี่ยกำลังหนีพวกผีในเมือง Silent Hill และก็ได้เจอกับด้านมืดของอาเรซ่าที่อยู่ใน Silent Hill และกำลังทำการจุดไฟเนี่ยเผานาง เธอที่อยู่ในฝันเนี่ยก็ได้ฝันอีกรอบว่าตัวเองเนี่ยตื่นขึ้นมา แล้วก็เจอกับพ่อในห้องนอนที่เข้ามาปลอบเธอ และต่อมาก็โดนพวกปีศาจเนี่ยฆ่าตาย ไม่นานเฮเธอร์เนี่ยก็ตื่นขึ้น แล้วก็วาดรูปสิ่งที่ตัวเองเนี่ยเห็น ต่อมาเฮเธอร์เนี่ยก็มากินข้าวกับลูก แล้วก็ฉลองวันเกิด พ่อได้มอบชุดแจ็คเก็ตให้กับลูกเป็นของขวัญวันเกิด แต่ลูกเนี่ยก็นิ่งไปเพราะว่าชุดที่พ่อให้เหมือนกับชุดด้านมืดของอาเรซ่าที่เธอเนี่ยฝันเห็นเลย และพ่อก็ได้พูดคุยกับลูก ซึ่งมีบางประโยคที่เหมือนกับในความฝัน แต่เฮเธอร์เนี่ยต้องไปโรงเรียน เธอเนี่ยได้บอกลาพ่อ ต่อมาพ่อเนี่ยก็ดูรูปที่ลูกเนี่ยวาดไว้ หลังจากนั้นเขาเนี่ยก็คิดถึงโรสภรรยาของตัวเอง เพราะว่าตอนนี้เขาไม่รู้ว่าจะรับมือปัญหาของลูกยังไงดี และภาพก็ตัดไปในอดีต โรสหาทางติดต่อสามีของเธอที่อยู่ในโลกความจริงได้สำเร็จ เธอได้บอกว่าจะส่งตัวลูกสาวเนี่ยกลับโลกแห่งความเป็นจริง เพื่อจะให้สามีเนี่ยดูแล แต่ว่าตัวโรสไม่สามารถจะกลับไปโลกแห่งความจริงได้ เธอเสียสละตัวเอง และก็ต้องอยู่ที่ Silent Hill เพื่อจะให้ลูกเนี่ยออกมาได้ หลังจากนั้นการติดต่อเนี่ยก็ขาดไป และต่อมาชารอนก็กลับมาอยู่ในโลกความจริงกับพ่อสองคน ชารอนน่ะจำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้แม้แต่นิดเดียว แต่ว่าเธอเนี่ยก็พกเหรียญขนาดใหญ่บางสิ่งกลับมาจาก Silent Hill ด้วย และส่วนพ่อเนี่ยก็โกหกชารอนกับเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุ และแม่เนี่ยก็จากไปเพื่อจะปกป้องเรา และภาพก็ตัดกลับมาที่ช่วงปัจจุบัน เฮเธอร์เริ่มเห็นภาพหลอน เธอได้เห็นคนจรจัดเป็นปีศาจใน Silent Hill ทันใดนั้นก็มีชายคนหนึ่งเนี่ยทัก เขาเนี่ยรู้สึกว่าเธอเนี่ยดูคุ้นๆ และก็ได้พยายามถามชื่อแซ่ แต่เธอเนี่ยก็ไม่บอก และก็เดินไปโรงเรียน ต่อมาเธอก็เริ่มเห็นภาพหลอนอดีตของอเดซ่ามากขึ้นเรื่อยๆ แต่มันน่ะไม่ใช่ภาพหลอนธรรมดา เพราะว่าภาพเหล่านั้นเนี่ยมันมองมาทางเธอ และเธอเนี่ยก็เห็นภาพหลอนว่าตัวเองไปอยู่ในเมือง Silent Hill แต่ไม่นานเธอเนี่ยก็ได้สติเมื่อเดินไปชนกับเด็กใหม่ที่เข้ามาเรียนเหมือนกับเธอ หลังจากเลิกเรียนเฮเธอร์ก็เห็นชายปริศนา เธอก็เลยโทรถามพ่อถึงวิธีรับมือ พ่อก็เลยบอกว่าจะไปรับ แต่แล้วก็มีคนเนี่ยบุกเข้ามาในบ้าน และก็จับตัวพ่อไป และเธอก็เริ่มเห็นภาพหลอนขึ้นเรื่อยๆ เธอพยายามจะวิ่งหนีมัน จนมีชายปริศนาเนี่ยวิ่งตามเธอไป และก็เรียกเธอด้วยชื่อเก่าว่าชารอน ชายคนนี้ชื่อว่าดักลาส เป็นนักสืบเอกชน ที่ได้รับการว่าจ้างจากภาคีวาคินให้ตามตัวเฮเธอร์ ดักลาสเป็นห่วงก็เลยพูดเตือนว่าภาคีน่ะรู้แล้วว่าเธอน่ะอยู่ไหน และก็บอกความจริงกับเธอถึงเรื่องที่อดีตของเธอเนี่ยอยู่ในเมือง Silent Hill ทุกอย่างที่พ่อของเธอเล่าเนี่ยเป็นเรื่องโกหก ขณะที่กำลังพูดคุยกันอยู่ ปีศาจจาก Silent Hill เนี่ยก็โผล่มาจากด้านหลัง และก็จัดการตัดนิ้วของดักลาส ทั้งคู่เนี่ยก็เลยรีบลงลิฟต์ทันที หลังจากนั้นปีศาจเนี่ยก็ได้หายตัวไป พอทั้งคู่ออกจากลิฟต์ปีศาจก็ได้คว้าตัวดักลาสไป และต่อมาเฮเธอร์เนี่ยก็รีบวิ่งหนี ไฟในโถงเนี่ยก็เริ่มจะดับทีละดวง เธอได้มาหลบซ่อนในห้องเก็บของ แต่แล้วพนักงานทำความสะอาดเนี่ยก็ได้เข้ามาในห้องเก็บของ ทำให้เธอเนี่ยยิ่งกลัวและก็รีบวิ่งหนีไป พอเดินมาข้างนอก เธอก็เจอกับตำรวจมาทำคดีการตายของดักลาส และเธอเนี่ยก็ได้เจอเด็กใหม่ที่มีชื่อว่าวินเซนต์ ก่อนจะรีบไปจากที่เกิดเหตุ เธอพยายามจะโทรหาพ่อแต่ก็โทรไม่ติด แต่ก็ยังคงเห็นภาพหลอนจาก Silent Hill เฮเธอร์ได้แยกทางกับเด็กใหม่ และก็กลับมาที่บ้าน ก่อนเธอเนี่ยจะพบข้อความให้ไปยังเมือง Silent Hill ไม่นานเธอเนี่ยก็กรีดร้องออกมา จนวินเซนต์เนี่ยได้ยินและก็เป็นห่วง และต่อมาเธอกับวินเซนต์ก็ได้รื้อหาข้อมูลเก่าๆของตัวเอง ก่อนจะขับรถเดินทางไปยัง Silent Hill ทางด้านของตำรวจเนี่ยก็บุกมาถึงที่บ้าน แล้วก็ได้เห็นข้อความไปยังเมือง Silent Hill ก็เลยตามไปด้วย ในขณะที่นั่งรถอยู่เฮเธอร์เนี่ยก็ได้อ่านจดหมายของพ่อที่เจอ ซึ่งเป็นจดหมายในกรณีพ่อหายตัวไปหรือเป็นอะไรไป ซึ่งเนื้อหาในข้อความเนี่ยก็คือห้ามให้ลูกเนี่ยไป Silent Hill และก็บอกถึงเหตุการณ์ในอดีตที่สองพ่อลูกเนี่ยทำการย้ายบ้านบ่อยๆ เพราะว่าพ่อเนี่ยได้ฆ่าคนตายเมื่อหลายปีก่อน และคนที่ตายก็คือคนของภาคีที่พยายามจับตัวลูกกลับไปยังเมือง Silent Hill และพ่อเนี่ยก็ตามสืบเรื่องพวกนี้มาพักใหญ่แล้ว เฮเธอร์เนี่ยก็นั่งอ่านข้อมูลเนื้อหาเกี่ยวกับ Silent Hill ที่อยู่ในสมุดบันทึกของพ่อ มันน่ะได้เขียนว่า Silent Hill เป็นคุกขนาดใหญ่ ที่สร้างมาบนพื้นที่ที่ยึดมาจากชาวอินเดียนแดงพื้นเมือง พวกเขาเนี่ยเรียกมันว่าสถานที่แห่งวิญญาณที่ไร้เดียงสา เรื่องราวของภาคีคือองค์กรลับ เป็นพวกที่มีหัวรุนแรงทางศาสนา พวกลัทธิวันโลกแตก พวกเขาเนี่ยได้แอบคุมเมือง Silent Hill นี่อย่างลับๆมาเป็นเวลาหลายร้อยปีแล้ว พวกมันเฝ้ารอเด็กคนหนึ่งที่กำเนิดมา เพื่อต้องการจะใช้เด็กคนนั้นเนี่ยติดต่อไปหาพระเจ้า และก็หลังจากนั้นสิ่งนี้จะฟื้นคืนชีพมา และก็ทำให้โลกเนี่ยกลายเป็นโลกใหม่ ก่อนเธอเนี่ยจะเจอกับกระดาษหัวหนังสือพิมพ์ และก็เห็นข่าวไฟไหม้ที่ Silent Hill และพออ่านไปก็มีจุดหนึ่งที่พ่อของเธอเนี่ยไม่เชื่อเรื่องบางส่วนที่ตัวเองเนี่ยไปสืบมา นั่นก็คือเรื่องที่เมืองนี้ตกอยู่ใต้คำสาปของเด็กหญิงปีศาจที่มีชื่อว่าอาเรซา พวกภาคีเนี่ยพยายามจะเผาเธอแต่ก็ผิดพลาด อาเรซาเนี่ยได้เรียกกองทัพปีศาจมากวาดล้างและก็ฆ่าทุกคน และต่อมาเฮเธอร์กับวินเซนต์ก็ได้มาพักที่โมเตลข้างทาง คืนนั้นเธอเนี่ยก็ฝันเห็นอาเรซาทำลายล้างผู้คนและก็บ้านเมืองใน Silent Hill ก่อนที่เธอจะตื่นขึ้นมาและก็ทะเลาะกับวินเซนต์เรื่องที่เขาเนี่ยห้ามไม่ให้ไป Silent Hill เพราะว่าวินเซนต์เนี่ยเป็นคนของกลุ่มภาคี วินเซนต์เนี่ยถูกเลี้ยงดูและก็เติบโตมาที่ Silent Hill ก่อนถูกส่งให้มาโลกแห่งความจริง เพื่อจะพาเฮเธอร์เนี่ยกลับไปที่ Silent Hill แต่เธอเนี่ยก็บอกว่าไปไม่ได้ พวกภาคีเนี่ยจะต้องอยู่แต่ใน Silent Hill สมุดของพ่อเนี่ยเขียนไว้แบบนั้น วินเซนต์เนี่ยก็เลยโต้ตอบกลับไปว่ามันน่ะเป็นไปได้ ถ้าจะมีคนเนี่ยหนีออกมาในช่วงเวลาขณะหนึ่ง มันน่ะจะต้องมีการเสียสละและก็ความทรมานเกิดขึ้น และเขาก็ได้เผยรอยกรีดตราเวทมนต์บนตัวของเขาให้กับเฮเธอร์ดู วินเซนต์ก็ถูกสอนว่าอาเรซ่าคือจอมปีศาจที่ยิ่งใหญ่กว่าใคร และก็พาความมืดมิดมาสู่โลก แต่วินเซนต์ก็เปลี่ยนความคิดนั้นเมื่อเจอกับเฮเธอร์ เพราะว่าเธอไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย เธอเป็นแค่ส่วนหนึ่งของอาเรซ่าส่วนที่บริสุทธิ์ และภาคีเนี่ยต้องการเป็นอิสระ แต่การจะทำแบบนั้นได้เนี่ยจะต้องฆ่าอาเรซ่าให้สิ้นซาก และมันเนี่ยก็จำเป็นจะต้องพาเฮเธอร์เนี่ยกลับไปด้วย ขณะที่ทั้งสองคนเนี่ยกำลังทะเลาะกัน ไฟในห้องเนี่ยก็เริ่มติดๆดับๆ ก่อนที่วินเซนต์จะบอกที่อยู่ของพ่อเธอกับเธอรู้ และก็ให้เฮเธอร์เนี่ยไปตามหาเหรียญอีกครึ่งนึง เพราะว่านั่นน่ะคือทางเดียวที่ใช้ในการช่วยพ่อเธอ ทันใดนั้นไฟในห้องเนี่ยก็เกิดดับลง และสภาพของรอบห้องเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นนรก วินเซนต์เนี่ยก็เลยเชื่อว่าเฮเธอร์เป็นคนทำให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้น เพราะเธอเป็นส่วนหนึ่งของอเรซ่า ทันใดนั้นก็มีปีศาจตัวหนึ่งเนี่ยมาจับตัววินเซนต์ไป ก่อนจะน็อกแล้วก็ทำให้เฮเธอร์เนี่ยสลบ กาลเวลาผ่านไป สภาพห้องเนี่ยก็ได้กลับเป็นเหมือนเดิม เธอนอนอยู่ที่พื้นตัวคนเดียว ก่อนจะออกไปข้างนอกห้องและก็พบว่าตัวเธอเนี่ยอยู่ในเมืองไซเลนท์ฮิลล์แล้ว เธอเดินสำรวจรอบๆ และก็ได้เห็นผู้คนที่เอาแต่จ้องมองเธอ แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่สนใจและก็เดินหน้าต่อไป พอเห็นคนถูกผูกมัดตรึงเอาไว้ ทันใดนั้นภาพในอดีตเหตุการณ์ที่เผาอาเรซ่าเนี่ยก็ไหลเข้ามาในหัวของเธอ ไม่นานดาเลียเนี่ยก็ได้พูดเตือนเฮเธอร์ว่าเธอไม่ควรมาอยู่ที่นี่ ดาเลียเนี่ยก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยถูกภาคีหลอกให้เอาตัวของอาเรซ่าเนี่ยไปเผา เธอเนี่ยเป็นคนเดียวที่รอดตาย และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้น ดาเลียเนี่ยก็ได้บอกว่าเฮเธอร์เนี่ยคือลูกสาวของอาเรซ่า ก่อนจะบอกเล่าเรื่องราวต่อว่าอาเรซ่ารอดตายจากกองเพลิง และก็เจ็บปวดทรมาน ความเจ็บปวดเป็นการจุดไฟแค้นให้เธอด้วยความโกรธแค้นอำนาจของอาเรซ่าเนี่ยก็เพิ่มพูนขึ้น อาเรซ่ารู้ว่ามีส่วนหนึ่งในตัวเธอเนี่ยที่สามารถเป็นอิสระจากความเจ็บปวดได้ ฉะนั้นเธอก็เลยอาสาเอาส่วนที่บริสุทธิ์ในจิตวิญญาณของตัวเองเนี่ยใส่ไปกับลูกกำพร้าที่เพิ่งเกิดมาใหม่ที่มีชื่อว่าเฮเธอร์ เฮเธอร์ถูกพาตัวไปอย่างลับๆ และก็ถูกนำไปไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่มีซิสเตอร์เนี่ยคอยดูแล จนโรสกับสามีเนี่ยรับมาเลี้ยง ตัวของเธอเนี่ยก็คือความสมดุลแห่งแสงสว่าง ที่เป็นขั้วตรงข้ามของอาเรซ่า และเฮเธอร์เนี่ยไม่ควรจะกลับมาที่ไซเลนท์ฮิลล์เพราะว่าเธอเนี่ยได้มอบสิ่งที่ภาคีเนี่ยไม่เคยมีมาก่อน นั่นก็คือหนทางในการทำลายอาเรซ่า เฮเธอร์เนี่ยก็ได้ถามหาพ่อเธอจากดาเลีย แต่ว่าทันใดนั้นเสียงสัญญาณเนี่ยก็ดังขึ้น ความมืดมิดและพวกปีศาจเนี่ยกำลังมา ดาเลียก็ได้เตือนให้เธอเนี่ยหนีไป สภาพรอบเมืองไซเลนท์ฮิลล์เนี่ยถูกเปลี่ยนแปลงเป็นนรก เฮเธอร์เนี่ยได้วิ่งหนีไป แล้วก็เข้าไปหลบในตึกที่ดูสยอง ไม่นานเธอเนี่ยก็เข้าไปในห้องเก็บของ ซึ่งเก็บหุ่นแต่ละทรงเนี่ยเอาไว้ และเธอเนี่ยก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอกับถุงคลุมหุ่น มันน่ะหายใจ แล้วก็หันมามองเฮเธอร์ทำให้เธอเนี่ยรีบวิ่งหนี ก่อนที่เธอจะไปเจอกับคนนอนแก้ผ้าอยู่บนเตียง และก็กลายสภาพเป็นหุ่น เธอก็เลยรีบไปช่วยคนที่โดนจับมัด ทันใดนั้นปีศาจหุ่นเนี่ยก็ขยับ แล้วก็มาดูร่างของหญิงที่กลายเป็นหุ่นแล้ว ก่อนจะถอดหัวออกมา แต่เธอที่ยังมีสติเนี่ยก็ร้องตกใจ ทั้งคู่เนี่ยก็เลยรีบหนีและก็ซ่อนตัวจากปีศาจหุ่นที่เข้ามาแต่ไม่นานเธอเนี่ยก็ถูกตามตัวเจอก่อนที่เธอจะเข้าไปในช่องระบายอากาศเฮเธอร์เนี่ยสามารถรอดไปได้คนเดียวส่วนอีกคนเนี่ยก็ไม่รอด และทางด้านของวินเซนต์ก็ได้ขอให้แม่เนี่ยเลิกตามล่าเฮเธอร์แต่แม่เนี่ยก็ไม่สนใจและก็ยังคงเป้าหมายเดิมในการกำจัดอเรซ่า ทางด้านเฮเธอร์เนี่ยก็ได้หนีมาและก็ออกมาจากรูอากาศก่อนเดินเข้าไปในตึกหลังหนึ่งและก็เข้าไปค้นข้อมูลในห้องทำงานพร้อมกับหยิบกุญแจที่จะพาไปสู่คนที่มีชื่อว่าวูฟเลโอนานต่อมาเธอก็เดินไปในตึกและก็เจอกับปีศาจแต่ว่าเธอเนี่ยก็สามารถฆ่ามันได้และก็เจอกับประตูห้องที่ตามเธอมาและไม่นานเธอเนี่ยก็ไขกุญแจและก็เปิดเข้าไปก่อนเจอกับวูฟเลโอนานที่ถูกล่ามโซ่เอาไว้ซึ่งเป็นพ่อของหัวหน้าภาคีปู่ของวินเซนต์และตาเขาเนี่ยก็บอด เฮเธอร์ก็ถามถึงเรื่องที่ตัวเองเนี่ยมีเหรียญครึ่งเดียวและก็ถามว่าพอจะช่วยได้ไหมแต่ปู่ของวินเซนต์นั้นก็ตาบอดมองอะไรไม่เห็นเฮเธอร์เนี่ยก็เลยวางเหรียญที่มือเขา ปู่ของวินเซนต์เนี่ยก็เลยบอกว่าเขาน่ะรู้จักเหรียญนี้เพราะมันเคยถูกขโมยไปด้วยฝีมือของโรสแม่ของเฮเธอร์เพื่อพาเธอเนี่ยกลับไปโลกความจริงเมื่อภาคีไม่มีเหรียญก็ไม่สามารถจะอัญเชิญเทพเจ้าได้เฮเธอร์เนี่ยก็รู้ทันทีว่ามันน่ะคือกุญแจและเธอเนี่ยก็ต้องการเหรียญอีกครึ่งนึงซึ่งมันก็อยู่ในตัวของปู่ปู่เนี่ยก็เลยใช้เหรียญแทงตัวเองแล้วก็ยัดเข้ามาในร่างเพื่อจะรวมกับอีกเหรียญทำให้แกเนี่ยสามารถมองเห็นและก็กลายเป็นปีศาจทำร้ายเฮเธอร์จนสลบ ก่อนที่เธอเนี่ยจะตื่นขึ้นและก็ได้ล้วงเข้าไปในร่างของปีศาจพร้อมกับควักเหรียญเนี่ยออกมา ทันใดนั้นปีศาจเนี่ยก็สลายหายไปและเธอก็เดินทางต่อไปก่อนเจอกับคนบ้าหลายคนที่ถูกขังในห้องขังทันใดนั้นปีศาจหมวกเหล็กเนี่ยก็โผล่มาและก็ตัดแขนของพวกนักโทษที่ขวางทางเฮเธอร์เห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบไปหลบซ่อนเมื่อปีศาจหมวกเหล็กเนี่ยเดินจากไปเฮเธอร์เนี่ยก็เดินต่อแต่แล้วเธอเนี่ยก็ได้ยินเสียงคนก็เลยไปหลบแล้วก็เห็นว่าเป็นคนของภาคีที่กำลังพาวินเซนต์เนี่ยไปยังห้องแห่งหนึ่งซึ่งห้องนั้นเนี่ยก็มีปีศาจและถ้าหากมันได้ยินเสียงมันก็จะขยับตัว ปีศาจพวกนั้นได้ฆ่าสังหารคนของภาคีตายเรียบหลังจากนั้นทุกอย่างเนี่ยก็เงียบลง วินเซนต์เนี่ยก็เลยขยับตัวทำให้เกิดเสียงพวกปีศาจเนี่ยมันก็ขยับตามเฮเธอร์ก็เลยแอบมาช่วยเขา และนั่นมันน่ะก็ทำให้เกิดเสียงพวกปีศาจมันก็เลยขยับตามเสียงทั้งคู่ก็รีบวิ่งหนีออกจากห้องและเมื่อไม่มีเสียงพวกหุ่นเนี่ยก็กลับไปนิ่งเหมือนเดิม เฮเธอร์กับวินเซนต์เนี่ยเดินทางไปด้วยกันเพื่อช่วยพ่อของเธอ พวกเขาเนี่ยเดินผ่านสวนสนุกที่จะนำพาไปหลุมหลบภัยแต่แล้วภาคีเนี่ยก็เดินมาตรวจพวกเขาเลยต้องหลบวินเซนต์เนี่ยสละตัวเองเป็นเหยื่อล่อพวกนั้นเพื่อให้เธอเนี่ยมีโอกาสไปช่วยพ่อเธอได้มองสถานที่รอบๆตัวเธอและก็รู้สึกว่าเหมือนในความฝันทุกอย่างเลย แต่ว่าทันใดนั้นคนของภาคีเนี่ยก็โผล่มาเฮเธอร์เนี่ยก็เลยกระชากหน้ากากของมันออกมาและนั่นก็ทำให้พวกนั้นกระอักน้ำดำออกมาจากปาก เฮเธอร์เนี่ยก็เลยมีโอกาสและก็ไปหลบพวกภาคีในม้าหมุนที่มีปีศาจหมวกเหล็กเนี่ยกำลังขับเคลื่อนม้าอยู่ไม่นานทั้งคู่เนี่ยก็เจอหน้ากันและก็พูดคุยไม่นานเธอกับอเรซ่าเนี่ยก็ได้รวมร่างเป็นหนึ่งเดียวกันเฮเธอร์เดินไปยังหลุมหลบภัยเพื่อจะช่วยพ่อของเธอแต่แล้วก็เจอพวกภาคีเนี่ยดักรออยู่ เธอก็เลยแอบปลดปล่อยปีศาจหมวกเหล็กที่อยู่ในสวนสนุกตรงม้าหมุนเพื่อจะให้มันเนี่ยเดินทางมาช่วยเธอทางด้านพวกภาคีเนี่ยก็ไม่ยอมปล่อยพ่อของเธอไป เพราะว่าเลือดของพ่อเธอจะถูกนำมาเลี้ยงเมื่อพระเจ้าเนี่ยได้เกิดใหม่ พวกนั้นนะมีความเชื่อว่าพระเจ้าสามารถถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ได้ ผ่านร่างเนื้อของเฮเธอร์ เมื่อพระเจ้าถือกำเนิด พวกภาคีเนี่ยจะเป็นอิสระ และก็ทำการชำระล้างบาปทั้งหลายในโลก ต่อมาเฮเธอร์เนี่ยถูกบังคับให้คุกเข่า และหัวหน้าภาคีเนี่ยก็ต้องการเหรียญ เธอก็เลยยื่นให้ แต่เมื่อเขาแตะเหรียญ พลังด้านมืดของอเรซ่าเนี่ยก็ได้เปลี่ยนหัวหน้าภาคี แม่ของวินเซนต์ให้กลายเป็นปีศาจ หลังจากที่เธอเนี่ยกลายเป็นปีศาจก็เลยพยายามจะมาฆ่าเฮเธอร์ แต่ก็ได้ปีศาจหมวกเหล็กเนี่ยเข้ามาช่วยไว้ ปีศาจหมวกเหล็กเนี่ยก็ได้ต่อสู้กับแม่ของวินเซนต์ เฮเธอร์ก็เลยใช้จังหวะนั้นทำการปล่อยตัวพ่อและก็วินเซนต์ และไม่นานแม่ของวินเซนต์ก็โดนปีศาจหมวกเหล็กเนี่ยตัดหัวหลุด เมื่อเสร็จหน้าที่ปีศาจนั้นก็จากไป หลายสิ่งหลายอย่างในเมืองเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อภาคีถูกทำลาย ฝันร้ายของอเรซ่าเนี่ยก็จบลง แต่พ่อของเฮเธอร์เนี่ยคิดว่าอีกไม่นานตัวใหม่เนี่ยก็จะมา เพราะที่นี่มีแต่วิญญาณหลงทาง พ่อของเธอเนี่ยก็เลยตัดสินใจอยู่ในไซเลนท์ฮิลเพื่อตามหารถภรรยาของตน และก็ให้ลูกกับวินเซนต์เนี่ยเดินทางกลับไปยังโลกแห่งความเป็นจริง เพื่อความปลอดภัย เฮเธอร์เนี่ยก็รับปากพ่อ และก็กลับไปสู่โลกความเป็นจริง ก่อนจะขอขึ้นรถที่ผ่านทางมา และเธอเนี่ยก็ตัดสินใจกลับไปใช้ชื่อเดิมของเธอในอีกครั้ง นั่นก็คือชารอน และพวกเขาก็จากเมืองไซเลนท์ฮิลไป แต่ว่าก็มีรถหลายคันรวมถึงรถตำรวจเนี่ยเข้ามายังไซเลนท์ฮิล และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันทำมาจากเกมนะฮะ ถ้าใครที่เคยเล่น Silent Hill ภาค 3 นะครับ ไอ้นั่นน่ะมันเป็นเกมที่ถือว่าดีที่สุดของ Silent Hill นะ คือสนุกมากๆ ทั้งปริศนาทั้งเนื้อเรื่อง แล้วก็ความสยองเนี่ยสำหรับผมที่เล่นจบมาเนี่ยถือว่าดีมากๆเลย ส่วนตัวหนังเนี่ยที่อิงมาจากตัวเกมถามว่าผมชอบไหม ผมว่าผมชอบนะ คือบรรยากาศรอบๆเนี่ยมันทะมึนดีนะครับ ดูน่าตื่นเต้นแปลก แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยมันดูธรรมดามาก ไม่ค่อยขลังเท่าไหร่ แต่ถ้าถามผมนะฮะว่าสนุกไหม ผมว่าภาคแรกเนี่ยสนุกกว่านะครับ แต่นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ คนอื่นเนี่ยอาจจะเห็นต่างไปจากผมก็ได้ ยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผม และสุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomatoes ไปเพียงแค่ 10%ส่วนคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb นะฮะได้ไป 4.9 คะแนน และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในวิดีโอตัวต่อไปครับ